คะ
ครับ
มีมีใครไกลกว่ากว่าโพธารามมีอีกไหมคะ มีมีใครไกลกว่ากว่าโพธารามมีอีกไหมคะ มาจากไหนคะ
มามา
มาจากไหนนะคะคุณแม่ มาจากจังหวัดตรังโอ้โหไกลมากขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้ยังไงทุกคนระวังทรัพย์สินของมีค่าของทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะอาจจะเกิดการเสียหายได้ มีใครมาไกลจากตรังมีมากกว่าตรังอีกไหมคะ มีมามาจากไหนคะคุณพ่อ
มามามา
อุดรด้านนู้นมีใครมาจากต่างประเทศมีไหมคะบินมาเลยทีเดียว จากไหนนะจ๊ะ เชียงรายอ๋อ โอ้โหมาเพื่อมาดูน้องต้นข้าวเนี่ยเหรอคะ
นี่ไงข้างหน้านี่ไง มุดเข้าไป
มาอ๋อเป็นแฟนคลับน้องต้นข้าวตามตลอดและก็เขาไม่ได้มาดูอย่างเดียวเขาแบ่งปันความสุขแบบนี้ให้ที่บ้านดูด้วยนี่จ้ะกล้องไลฟ์สองกล้องเลยทีเดียวเอ้ยทีมงานจากเชียงรายตอนนี้ที่เชียงรายได้ดูน้องต้นข้าวพร้อมกันเพราะพี่คนนี้แหละค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ถึงฝั่งพม่าเลยเหรออุ้ยสุดยอดน้องต้นข้าวเดี๋ยวได้มีโอกาสไปเปิดคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศแน่นอนเดี๋ยวใจเย็นๆนะเดี๋ยวน้องจะทยอยกันมาฝั่งซ้ายทีฝั่งขวาที ได้มาก
อ่า
อ้อนเก่งด้วยทีเดียว มีใครตามน้องต้นข้าวมา เอ่อหนึ่งปีมีไหมคะปีหนึ่งปีหนึ่ง ปีหนึ่งอ่ะสองปีสองปีมีไหมคะ สามปีมีไหมคะ อ่ะไม่ถึงไม่ถึง
ใจเย็นมันก็มีการเครียดอยู่
เดี๋ยวตอนแรกกะจะเล่นมุกไปถึงสิบสิบหกปีอย่างน้องยังไม่เกิดจากสิบหกปีน้องเพิ่งอายุเท่าไหร่นะสิบสามเหรอคะสิบสามเอง
อ๋ออุ้ย
สิบสามตอนเด็กๆดิฉันทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ได้ไหม ได้ไหม
และกิจกรรมของเราวันนี้ยังไม่หมดนะคะงานเอแฟร์อร่อยเกรด เอ by เอ สุภาชัยของเราวันนี้เดี๋ยวช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นเราจะมีกิจกรรมพิเศษซึ่งวันนี้ค่ะพี่เอได้พานักแสดงจากซีรีส์เรื่องรักสาบสูญมาให้ทุกท่านได้แบบว่าเห็นกันจริงๆเห็นกันตัวเป็นๆเมื่อวานใครดู
ก็ พี่แจ็คมา
อี พี สองไปแล้วบ้างเอ้ยไม่ใช่สิวันพุธวันพุธที่ผ่านมาใครดู
ไม่ได้ไป
อี พี สองไปแล้วต้องบอกว่าอืม
โอเคลุยเลย
แล้วเรามาเมาส์กันบนเวทีว่ะ
แจ็คเลย
เพิ่งเพิ่งฉายไปสอง
ฮะ
อี พี
ไม่พานะพาได้แล้วใครจะโดนกล้องล่ะ
กำลังสนุกเลย และตอนนี้ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมที่สัญญากับน้องต้นข้าวไว้ด้วยนะ ว่าคนละอย่างสองอย่างได้เลย
โอ้ย
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในงานนะคะตอนนี้ น้องต้นข้าวอยู่กับเราอยู่นะคะ
อ๋อพาราไดซ์จำจำได้จำได้ได้พาราไดซ์โอเคผมเพิ่งผ่านมาเนี่ย
น่ารักมากเลยแฟนคลับน้องน่ารัก คุณพี่บอกว่าไม่มาถึงพี่สักที เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวน้องจะค่อยๆเดินมาเออซ้ายบ้างขวาด้านขวาบ้างสลับกันไป
ใช่ครับ
ในงานนี้ของอร่อยเยอะมาก มีของอร่อยจากเชียงใหม่ก็มี มีจากโพธาราม มีจากบางแสนชลบุรีแบบนี้ โอ้ของอร่อยเยอะเลย เพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ที่งานนี้นะคะเอแฟร์ถือได้ว่ามางานเดียวคุณได้กินเมนูอร่อยจากหลากหลายที่ทั้งทั่วประเทศ รับรองได้เลยว่าถูกปากถูกใจอร่อยแน่นอน และฝากไว้กับครัวบ้านเอด้วยสำหรับร้านครัวบ้านเอนะคะอยู่ด้านหน้าบันไดเลื่อน
ที่ไหนครับจะบอกนะลพบุรีอ่ะ
แวะไปอุดหนุนเมนูไข่พะโล้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขาหมู นางฟ้าอ่าวไทยหรือว่าจะเป็นเมนูใหม่นะคะว่าเป็นแกงส้มยอดมะพร้าวอ่อน
เกือบเกือบไม่ได้มา สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วยังมีเมนูใหม่อีก อีกหลากหลายเมนูเลย เพราะฉะนั้นไปอุดหนุนหรือว่าไปสนับสนุนได้
แต่ผมว่าชอบมากรุงเทพแต่ว่า คนเยอะ
วันนี้พี่เอพาน้องต้นข้าวมาทุกท่านที่นี่มีความสุขกันแล้วนะคะ
โอ้โหน้องข้าววันนี้บอกน้องข้าวจะไปแล้วเหรอ
สำหรับอาช่วงนี้ส่งเสียงตบมือกรี๊ดให้กับน้องต้นข้าวอีกหนึ่งรอบค่ะ
น้องไปแล้วอะ